2 3 1 2 3บน1 2 3ล่าง1 2 3หน้า1 2 3ขวา1 2 3 1 2 3หลัง1 2 3บนล่างซ้ายขวาหน้าหลังเก่งมากค่ะเอาฟังกิจกรรมของวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะมีลูกบอล คุณพี่ลูกไปไหนแล้วพิธีกรคู่มาค่ะอย่าเพิ่งนั่ง มีคุณพ่อด้วยอ่ะจริงๆมันไม่ถ้าไม่มีคุณพ่อจะพูดเต็มปากแต่มีคุณพ่อด้วยนะความรู้สึกคิดเล็กๆน้อยๆของเราก็คือว่าผู้หญิงเนี่ยมีความสามารถพิเศษที่เหนือ ไม่รู้ว่าจะเหนืออะไรคะเป็นความที่เหนือคุณพ่ออย่างหนึ่งไม่รู้คุณแม่คิดเหมือนคุณครูไหมเนาะในขณะที่เราทำงาน เราต้องเลี้ยงลูกถูกไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เราจะมาดูความสามารถพิเศษของเราที่คุณแม่ต้องทำงานไปด้วยแล้วก็เลี้ยงลูกไปด้วยนะคะวิธีการก็คือ คุณครูจะมีลูกบอล2ลูก ถ้าลูกบอลอยู่ในมือใครคนนั้นจะต้องออกมานี่คือกติกานะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่ไม่อยากออกมาก็ส่งให้เร็วที่สุดแล้วพยายามตาส่งที่เราแล้วก็ตามองลูกเราด้วยถ้าบังเอิญว่าไม่อยู่ที่เราแต่ไปตกอยู่ที่ลูกเราเราก็ต้องออกมาแทนกับลูกเข้าใจไหมคะโอเคเข้าใจกติกาเข้าใจกติกานะคะพร้อมยังคะ พร้อมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะลูกบอลห้ามตกอยู่ที่ใครคุณพี่หนึ่งร่วมด้วยแล้วก็มาคุณลูกคนไหนจะเริ่มคะ นิสลินคุณแม่ถ้าอยู่ที่คุณลูกนะ คุณแม่ก็จะต้องพยายามช่วยคุณลูกในขณะที่ส่งบอลตัวเองต้องดูที่ลูกด้วยว่ามันอยู่ที่ลูกเราไหมถ้าอยู่ก็พยายามที่จะต้องปัดออกไปให้พ้นตัวไม่เช่นนั้นก็จะเป็นผู้โชคดีขึ้นมาร่วมกิจกรรมบนเวทีพร้อมนะคะโอเคค่ะถ้าเพลงจบลูกบอลอยู่ที่ใครคุณพี่ลุงดู ก็นั่นแหละลูกหนึ่งอยู่นี่ไง อีกลูกหนึ่งอยู่ที่แม่อีกลูกหนึ่งที่เดี๋ยวน้องหนึ่งส่งไปทางนี้แล้วเด็กคุณแม่ช่วยลูกส่งไปทางโน้นแล้วระหว่างที่เราส่งเราก็ต้องดูลูกบอลที่มันส่งกลับมาด้วยเข้าใจไหมคะ
ส่งไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆเด็กๆนั่งลงเร็ว เดี๋ยวลูกบอลจะไปหาแล้ว เตรียมตัวนะคะ คนไหนได้ลูกบอลคนนั้นโชคดีเลย ส่งเลยค่ะ เร็วเร็วเร็วดูด้วยดูด้วยส่งไปเลย
ส่งบอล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 
แม่ไปถึงใครแล้วส่งไปเลยค่ะเร็วเร็วน้องพี่เร็วส่ง ไปเลยนะ เอาคุณแม่รับค่ะคุณแม่รับสีเขียว แม่รับสีเขียว แม่รับสีเขียว คุณแม่รับสีเขียวเอาส่งไปค่ะส่งไป สีเขียวของคุณแม่นะคะสีแดงของคุณลูก น้องมุกหารับเลย
อยู่ที่ใครออกมาผู้โชคดี ใครคะ ความสามารถพิเศษของคุณแม่กับคุณลูกที่คุณพ่อไม่มีแน่เลยในขณะที่ตัวเองก็เป็นต้องเหล่ตามอง
เอาส่งต่อเลยค่ะไปที่ใครแล้ว
ส่งกลับส่งกลับส่งกลับ
สีแดงอยู่ที่ใครแล้วสีแดงเอารับเร็วสีแดงรับบอลน้องรับบอลรับบอล รับบอลส่งเร็วส่งต่อส่งต่อลูกอ่ะ
อยู่ที่ใครอยู่ที่ใคร
เอามาเลยค่ะ
มาเลย
น้องอบนะคะเอามาค่ะ เลยเลยตามเลย เร็วเร็ว เลยตาม เร็ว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 
ส่งไป
เอาส่งเลยลูกส่งเลย
ส่งไปส่งไปส่งไปเพื่อนส่งไป อ่า
พอได้เลย ไอ้ที่ไม่ได้ตัวเองดีไอ้ที่ได้เพื่อนไหนคะคุณไม่หนึ่งเหรอคุณแม่คุณไม่หนึ่งไม่ใช้สิทธิ์เพราะใช่เลยความเป็นครูหมดสิทธิ์ไม่ใช้สิทธิ์พิเศษ ได้ยินเสียงแล้วไอ้เพราะว่าจะมาดูที่ใครโอเค คุณครูพี่ลูกรู้ไหมว่าความเป็นแม่นี่มีสัญชาตญาณความว่องไว เร็วมากเลยใช่ไหมคะมือก็ทำงานตาก็ดูลูกเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้รางวัล
ค่ะใช่ใช่
เรามีหนึ่งรางวัล วันนี้มีตอนนี้มีหนึ่งรางวัลไม่ได้ต้องลุ้นมีหนึ่งรางวัลของเล่นเล็กๆน้อยๆแต่เป็นการร่วมสนุกคุณแม่คุณลูกก็คือว่าเดี๋ยวคุณครูจะเอาลูกคุณแม่เนี่ยไปแอบ ไปจุกนั่งไว้ตรงไหนก็แล้วแต่แล้วก็คุณแม่หันหลังเสร็จแล้วพอให้สัญญาณปิดคุณแม่ต้องหาลูกคุณแม่ให้เจอให้เร็วที่สุดคุณแม่ที่นั่งกับลูกใครช่วยจับให้หน่อยนะคะไปจับลูกกันขึ้นเวทีใครคนถึงก่อนคนนั้นเป็นผู้ชนะโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นสัญชาตญาณความเป็นแม่เนี่ยจะไวมากลูกไปอยู่มุมไหนก็จะรู้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะโอเคไหมลูกลูกฟังนะเวลาลูกไปนั่งลูกนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆโดยที่ไม่รู้ไม่ชี้
โดย คุณแม่ปิดตาไหมปิดตาไหม
เดี๋ยวไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดเดี๋ยว
อ๋อไม่ปิดตา
แล้วก็เดี๋ยวคุณแม่หันหลัง หันไปเลยค่ะแล้วมอบลูกให้คุณครูเดี๋ยวเราเล่นเกมกับแม่ลูกแล้วเดี๋ยวคุณครูช่วยเอาเด็กไปแอบอย่าไปที่เดิมนะไปแอบไว้ตรงที่นั่งเนี่ยนั่งแถวหน้าเนี่ยแต่ว่านั่งสลับกันไป นั่งตรงไหนก็ได้ นั่งตรงไหนก็ได้คุณแม่ แล้วเดี๋ยวคุณครูพี่เก่งให้สัญญาณคุณแม่ก็หาลูกตัวเองให้เจอไม่ต้องบอกใบ้นะลูกคุณแม่เขาจะไวอยู่แล้วหน้ามันคล้ายๆกันนะ เพราะว่าเมื่อก่อนตอนสมัยครูพี่เก่งเล็กๆเป็นเด็กอนุบาลเอ้าไม่ใช่เป็นอนุบาลเด็กประถมเนี่ยแม่บอกว่าตอนเย็นเลิกเรียนเนี่ยแม่ไปรับกลับจากบ้านแล้วเด็กเนี่ยมายืนกันหน้าประตูโรงเรียนเต็มเลยโอ้โหยืนเยอะมากแล้วไหนลูกฉันแม่บอกว่าก็พยายามมองว่าไหนลูกเราแม่บอกว่าจำจุดเด่นของลูกตัวเองได้คือสมัยเล็กๆคิ้วจะดำแล้วก็โด่งมากแม่บอกว่า มองไปปั๊บแล้วก็แม่บอกว่าอันนี้ลูกฉันพ่อแม่บอกว่าใช่เพราะเห็นคิ้วมันดำๆลอยอยู่เพราะฉะนั้นแม่จะมีจุดเด่นของลูกขนาดคุณครูสมใจลูกเป็นแฝดอยู่กับเรามาหลายปีเราไม่รู้ฟ้าหรือกิ่งสอนตั้งปีแล้วเราไม่รู้แต่บอกครูสมใจจำได้ไอ้นี่มันมีรักยิ้มนิดเดียวเราก็สังเกตมารักยิ้มทั้งหลายปีเราก็ไม่เคยเห็นจุดต่างแต่ว่าความเป็นแม่นะคะจะรู้คุณแม่พอ
จ๋าคนที่คุณครูเอาไปแอบอย่าส่งเสียง
อย่าส่งเสียงนะเพื่อให้คุณแม่ได้รางวัลนั่งให้นิ่งๆเหมือนกับก้อนหินเลยนะแล้วก็แต่ว่า
ก็เป็นเกมนะครับคุณแม่หาคุณลูกนะครับในบริเวณที่นั่งอยู่นี้นะครับ
ครูลืมนกหวีดอ่ะเดี๋ยวครูขอฟังนะคะนั่งเฉยๆคุณแม่ต้องไปอุ้มลูกตัวเองขึ้นเวทีนะคะ
สัญชาตญาณของคุณแม่ต้องหาลูกให้เจอนะครับ
คนแรกถึงจะได้รางวัลนี้นะคะ
พอเจอแล้วคุณแม่ต้องอุ้มลูกขึ้นเวทีนะครับคนแรกก็ได้ของรางวัลไปเลย
มันไม่มีลืมนกหวีดเอาเสียงอะไรดีเสียงกรี๊ดเหรอ ลืมนกหวีดไปข้างล่างคุณแม่ขาฟังเสียงกรี๊ดของคุณพี่เก่งนะคะถ้ากรี๊ดเสร็จเริ่มกรี๊ดแล้วไปเลย1 2 3ไป
แทนนกหวีดนะครับ
เจอขึ้นเวทีให้ได้
เจอยากเจอ
เร็วๆค่ะ
เอาคนแรกเร็วเร็ว
จับขึ้นเวที เจอแล้ว
<laughs> เร็วมากครับสัญชาตญาณแม่
เห็นไหมคะเห็นไหมคะตาลายขนาดไหนคุณแม่ก็หาเจอ โอเคคุณแม่คนแรกเลยเมื่อกี้ ที่จับขึ้นคือคุณแม่น้องเลมอนใช่ไหมคะใช่ไหมคะหรือน้องอะไรน้องไซมอนใช่ไหมคะคนแรกถูกไหมคะคุณแม่คนแรกเอาต่อไปคุณแม่น้องไซมอนค่ะ แล้วก็ขอบคุณคุณแม่ที่มาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวค่อยไปรับของขวัญที่ครูประจำชั้นลูกทุกคนมีนะคะทีเดียวเลยเนาะขอบคุณคุณแม่มากค่ะนี่คือสัญชาตญาณของความเป็นแม่ที่ทุกคนมีติดตัวมาไม่รู้คุณพ่อมีไหมคุณพ่อมีด้วยเหรอแต่คุณพี่เก่งเถียงว่าแพ้แม่แน่นอนเพราะมือหนึ่งทำงานแล้วมือหนึ่งเราก็ต้องเลี้ยงลูกด้วยนะคะเราไม่รู้นะแต่เราคิดว่าเราเก่งกว่าผู้ชายในจุดนี้อ้าวต่อไปพร้อมยังคะโอเคเดี๋ยวเป็นการแสดงของอนุบาล1นะคะน้องพร้อมแล้ว